ขอเรียนเชิญอาจารย์บุญส่งจันชัยแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวดีๆของพร้อมคอฟฟี่หน่อยครับผมเชิญครับอาจารย์ครับ
อ่า ครับครับ
ครับผมได้ยินอยู่ครับ
แล้วก็อาจารย์มัชฌิมานะครับแล้วก็สมาชิกในห้องนี้ทุกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับการทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทพร้อมมิตรนะครับ เมื่อกี้อาจารย์มัชฌิมาบอกครับว่าตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเกษียณจากราชการมาสิบกว่าปีนะครับ ตลอดอายุมาเจ็ดสิบปีไม่เคยทานกาแฟครับ ที่ไม่ทานเนื่องจากว่า เหตุผลหลักก็คือเวลาทานกาแฟนี่จะนอนไม่หลับนะครับก็เลยไม่ทานมาตลอดครับ สมัยทำงานนี่ ก็ขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับ เพื่อว่าทำไมถึงประทับใจพร้อมคอฟฟี่นะครับ สมัยทำงานเนี่ยเวลาเราไปประชุมไปอบรมสัมมนาเขาก็จะเสิร์ฟกาแฟ นะเราเนื่องจากเราทานไม่ได้ก็โดยมารยาทบางทีก็ทานไปนิดหน่อยนะครับ จึ๊บสองจึ๊บปรากฏว่าถ้าทานไปกลางคืนก็นอนไม่หลับนะหลังจากนั้นก็เราจะก็จะไม่ทานกาแฟนะคือมีความรู้สึกว่ากลัวนอนไม่หลับนะครับ แต่ว่า เมื่อสักประมาณสี่เดือนที่แล้วนะครับ ป้านาฏ ไม่ทราบได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ท่านอาจารย์มัชฌิมาครับ
ได้ยินอยู่ครับได้ยินครับป้านาฏขับรถอยู่สละมังครับผม อ่าเชิญอาจารย์ต่อเลย
ครับเมื่อสี่เดือนสี่เดือนที่แล้วนะครับป้านาฏครับก็มาแนะนำ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทพร้อมมิตรนะครับ ป้านาฏก็เคยทำงานร่วมกันนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทกัน นะครับก็ตอนแรกก็ สมัครนะครับสมัคร คิดว่าถ้าทานกาแฟไม่ได้เราก็จะทานผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อ ก็ด้วยความเกรงใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เมื่อได้กาแฟมาชุดสมัครนะครับก็เป็นกาแฟก็ทดลองนะครับทดลองทานตอนนั้นคิดว่านี่เราจะนอนหลับไม่นี่นะกังวลอยู่นะครับ ครับ ก็ ฉีกซอง ก็ทานตอนเช้าครับก่อนอาหารเช้าก็ ฉีกซองซองปรากฏว่าก็กลิ่นหอมนะครับนะกลิ่นหอมแล้วก็ทดลองชิมดูรสชาติครับกลมกล่อมครับไม่ขม นะครับ ไม่ขมครับ ก็ตัดสินใจทานครับ นะเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตและสี่เดือนที่แล้วคือทานนะครับ หลังจากทานไป นะครับ ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรครับก็รู้สึกว่าก็สดชื่นชุ่มชื่นดีนะครับก็ใจก็ชุ่มชื่นดีแล้วพอถึงกลางคืนก็นอนหลับดีครับอันนี้ประทับใจมากเลยนะครับเพราะว่าปกตินอนไม่หลับก็นอนหลับดีเป็นปกติครับก็เป็นอย่างนี้เราก็ตัดสินใจทานต่อเนื่องนะครับทานต่อเนื่องเนี่ยนะครับทุกท่านพร้อมกาแฟก็คงเป็นอย่างนี้นะสมาชิกที่อยู่ในห้องนี้ทุกท่านคงเคยทานนะครับก็ตัดสินใจทานต่อเนื่องนะครับนะเราก็ชอบในรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ไม่ขมนะครับการนอนหลับก็ดีครับผลจากการทานต่อเนื่องครับพบว่าระบบขับถ่ายครับนะระบบขับถ่ายดีเพราะก่อนหน้านี้นี่ระบบขับถ่ายเราไม่ค่อยปกตินะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างบางเช้าถ่ายหนึ่งเองนะครับจากการทานพร้อมคอฟฟี่นี่ระบบขับถ่ายดีมากนะครับส่วนที่หนึ่งเลยครับเรื่องของระบบขับถ่าย
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็แล้วก็ทานต่อเนื่องมาตอนนี้ก็สี่เดือนแล้วปรากฏว่าอันนี้ผู้หญิงอาจจะชอบนะคุณครับนะคุณกระชับขึ้นครับ
อ๋อ
ที่รู้ที่รู้ว่ากระชับว่ากางเกงที่เคยคับเนี่ยมันก็พอดีมันหลวมขึ้นนิดหน่อย
อืม
คิดว่าเอ๊ะเราผอมลงหรือเปล่าก็ไปชั่งน้ำหนักดูครับปรากฏน้ำหนักไม่ลดครับ
อ๋อทำให้กล้ามเนื้อกระชับ
นั่นแสดง ขึ้นครับจากการทานกาแฟพร้อมคอฟฟี่
อืม
ก็ก็เอาเงื่อนไขตรงนี้ก็ไปแนะนำเพื่อนๆทานก็มีหลายท่านที่ทานไปอ้วนๆก็บอกเออเขาดีขึ้นนะครับนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับและที่ที่ตอนนี้มีเพื่อนหลายคนที่เจอกันแล้วก็ทักนะครับแต่ว่าอายุเจ็ดสิบสองปีหลายคนทักว่าอาจารย์นี่ผิวพรรณดีขึ้นหน้าตาสดใสมีผมน่าจะเป็นจากพร้อมคอฟฟี่ด้วยนะอาจารย์ครับนี่คือที่เห็นชัดนะครับนอนหลับครับระบบขับถ่ายดีหุ่นดีขึ้นครับและผิวพรรณดีขึ้นครับนี่ที่ผมที่เห็นชัดเจนตอนนี้นะครับนะก็ถือว่าพร้อมคอฟฟี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าทานนะครับแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่ที่ใครยังไม่ทานในห้องนี้คิดว่าหลายคนคงจะทานแล้วนะครับนะก็ลองตัดสินใจมาทานพร้อมคอฟฟี่ครับนะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับและก็คิดว่าเราก็คงจะตัดสินใจทานพร้อมคอฟฟี่นะครับตลอดไปครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ได้แบ่งปันประสบการณ์นะครับความประทับใจในในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์บุญทรงครับขอบคุณ